สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ากระบะ isuzu TFR 4 ประตูนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สียังคงสวยนะครับ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ สภาพภายในสะอาดเดิมๆเลยนะครับ สภาพคือสมบูรณ์มากนะครับ รถราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาเพียงแค่ 79,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอน แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมจะเอารถสวยๆ ราคาถูกๆมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ